ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นนะคะในหัวข้อของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ ความหมายของความสัมพันธ์นะคะ มันก็คือการเกี่ยวข้องกันระหว่างเซต2เซตนะคะ ทีนี้เราเรียน ผลคูณคาร์ทีเซียนมาแล้วใช่ไหมคะ ผลคูณคาร์ทีเซียนก็คือการจับคู่กันของคู่อันดับนะคะ ระหว่างเซต2เซตนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผลคูณคาร์ทีเซียนเลยกลายเป็นเซตของคู่อันดับนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ คิดจาก A ไป B นะคะ ตัวหน้าจะอยู่ใน A ตัวหลังจะอยู่ใน B ใช่ไหมลูกนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ตัวนี้มันก็จะย่อยมาจากผลคูณคาร์ทีเซียน ลงมาอีกนิดนึง เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขเกิดขึ้นนะคะ จะมีเงื่อนไขของความสัมพันธ์เกิดขึ้นอ่ะดูตัวอย่างแผนภาพตัวนี้นะคะ ก็คือ A cross B ตัวนี้ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนลูก มีผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ แล้วในผลคูณคาร์ทีเซียนตัวนี้นะคะ มันจะมีหลากหลายความสัมพันธ์มากนะคะ มีความสัมพันธ์เยอะมากนะคะ ซึ่งเงื่อนไขความสัมพันธ์ก็จะแตกต่างไป อย่างเช่น อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบมากกว่า น้อยกว่า รากที่ 2 ซึ่งมันก็อาจจะมีบางส่วนที่ซ้อนทับกัน ก็คือคู่อันดับ 1 คู่อันดับสามารถเป็นไปได้หลายความสัมพันธ์นะลูกนะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นะคะจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว R เล็กนะคะ ตัว R เล็กตัวนี้นะคะ R เล็กตัวนี้นะคะ ทีนี้ไปดูการเขียนความสัมพันธ์นะคะ จะเขียนได้ 3 แบบด้วยกันนะคะ 3 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือแบบแจกแจงสมาชิกค่ะ แบบแจกแจงสมาชิกก็คือบอกคู่อันดับออกมาเลยนะคะ บอกคู่อันดับมาเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ บอกคู่อันดับออกมาเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อันที่2ลูก แบบบอกเงื่อนไขนะคะ บอกเงื่อนไขก็คือจะเขียนเป็นเซตนะคะ เซตที่บอกเงื่อนไข โดยที่อันดับแรกก็คือเขาจะกำหนดตัวแปรก่อน ตัวแปรมาให้ก่อนก็คือเป็นคู่อันดับ x y นะคะ เพราะว่าเซตมันต้องเป็นเซตของคู่อันดับใช่ไหมลูกนะคะ โดยที่ กำหนดตัวแปรแล้วก็กำหนดขอบเขตลูก ว่าคู่อันดับนี้อยู่ในอะไร cross อะไรนะคะ อยู่ในผลคูณคาร์ทีเซียนจากไหนไปไหนนะคะโอเค โดยที่ x ตัวนี้เป็นสมาชิกตัวหน้าใช่ไหม ก็จะอยู่ที่ตัวหน้านะคะ x ต้องอยู่เป็นสมาชิกของเซตหน้านะคะ และ y เป็นสมาชิกตัวหลังต้องเป็นสมาชิกของเซตหลังนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่เครื่องหมายตัวนี้อ่านว่าโดยที่นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความเงื่อนไขของความสัมพันธ์ที่เขาต้องการลงไปนะคะ ข้อความนี้ อาจจะเป็นในรูปแบบของสมการ สมการก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้แบบที่ 3 ก็คือแบบกราฟความสัมพันธ์นะคะ แบบกราฟความสัมพันธ์เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพามาเขียนแบบแจกแจงสมาชิก แล้วก็แบบบอกเงื่อนไขก่อน 2 อันแรกก่อนนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะลูกนะ เขากำหนดให้ A นะคะ มาเป็นเซต 1 3 5 7 9 B เป็น 2 3 4 5 นะคะ แล้วให้เขียนความสัมพันธ์แบบบอกเงื่อนไข แล้วก็แบบแจกแจงสมาชิกนะคะ โดยที่ 1 เขากำหนดเงื่อนไขมาว่า ให้เขียนความสัมพันธ์จาก A ไป B ที่มากกว่าจาก A ไป B นะคะ มาแปลข้อความนี้ก่อน มากกว่าจาก A ไป B ก็คือ A ต้องมากกว่า B นะคะ แล้วทีนี้เขาระบุว่า A ไป B ใช่ไหมลูก แสดงว่าขอบเขตของมันก็คือ A cross B นะคะ A cross B ตัวหน้าเป็น A ตัวหลังเป็น B นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาหาแบบแจกแจงสมาชิกก่อนแล้วกันนะคะ แบบแจกแจงสมาชิกหาคู่อันดับลงก่อนลูก A มากกว่า B ทีนี้ A ของเราเรายึดตัวหน้าเป็นหลักนะลูกนะ เรายึดตัวหน้าเป็นหลักก็คือ A A ของเรามีอะไรบ้าง มี 1 3 5 7 แล้วก็ 9 ใช่ไหมนะคะ มี 9 โอเค ทีนี้เขาอยากได้ตัวที่ A มันมากกว่าลูก A มันมากกว่านะคะ ทีนี้เราก็มาหา B ว่า A ตัวเนี้ยมากกว่าอะไรใน B บ้างนะคะ มากกว่าอะไรใน B บ้างอ่ะ อันที่ 1 A เป็น 1 ลูก A มากกว่าอะไรใน B มีไหมลูก มีไหม ไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่เกิดคู่อันดับขึ้น ต่อไป 3 แล้วลูก 3 มากกว่าอะไรใน B บ้าง มีแค่ 2 ใช่ไหม มีแค่ 2 นะคะ มีแค่ 2 ดังนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้นลูกก็คือ 3 กับ 2 อันนี้คือคู่อันดับแรกนะคะ ต่อไปนะคะ 5 มากกว่าอะไรใน B บ้าง ก็มี 2 3 แล้วก็ 4 ใช่ไหมลูกที่มากกว่า B นะคะ ดังนั้นนะคะ คู่อันดับที่เกิดขึ้นจะเกิด 3 อันลูกก็คือ 5 2 5 3 นะคะ แล้วก็ 5 4 นะคะ ต่อไป 7 ละลูกมากกว่าอะไรใน B บ้าง มากกว่าทั้งหมดเลยลูก 2 3 4 แล้วก็ 5 มากทั้งหมดเลย ดังนั้นจะเกิด 4 คู่อันดับเกิดขึ้นก็คือ 7 2 7 3 7 4 แล้วก็ 7 5 นะคะ 7 5 และสุดท้าย 9 มากกว่าอะไรใน B บ้าง ก็หมดเลยลูก มากกว่าทั้งหมดทุกตัวของ B เลยนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น 9 2 9 3 9 4 แล้วก็ 9 5 นะคะ ดังนั้นนะคะ แบบแจกแจงสมาชิกเราก็เอาคู่อันดับที่เกิดขึ้นตัวนี้ไปเขียนลูก ก็จะได้มาเป็นนะคะ คู่อันดับ 3 2 คู่อันดับ 5 2 5 3 แล้วก็ 5 4 นะคะ คุณครูขออนุญาตนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ พื้นที่มันไม่พอนะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึงคู่อันดับตัวสุดท้ายที่เราไล่กันก็คือ 9 5 นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์มากกว่าจาก A ไป B นะคะ ก็คือ A ต้องมากกว่า B นะคะ โดยที่พูดง่ายๆก็คือ A เป็นตัวหน้าใช่ไหมลูก ตัวหน้าต้องมากกว่าตัวหลังนะคะ โดยที่ขอบเขตของมันก็คือ ตัวหน้าอยู่ใน A ตัวหลังอยู่ใน B นะคะ ค่อยๆไปนะคะ ทีนี้ไปดูข้อที่2ลูก ข้อที่2นะคะ ความสัมพันธ์รากที่2จาก B ไป A ทีนี้เปลี่ยนขอบเขตใหม่เป็น B cross A ลูกตัวหน้าเป็น B และทีนี้นะคะ ทีนี้มาแปล ความหมายของข้อความนี้รากที่2จาก B ไป A นะคะ ก็คือ B เป็น รากที่2ของ A นะคะ B เป็นรากที่2ของ A อ่ะ นักเรียนเอา B ตั้งก่อนลูก B มีอะไรบ้าง B มี2 3 4 5 นะคะ ทีนี้ พิจารณาว่า B เป็นรากที่2ของอะไรได้บ้างลูก แล้วเอาตัวที่มันอยู่ใน A นะคะ ทีนี้มา ด้านหลังต้องอยู่ใน A นะ โอเค ทีนี้2เป็นรากที่2ของอะไรลูก 2เป็นรากที่2ของ4นะคะ2เป็นรากที่2ของ4 3เป็นรากที่2ของอะไร ของ9นะคะ4เป็นรากที่2ของอะไร ของ16 5เป็นรากที่2ของ25นะคะ แต่เราอยากได้ตัวหลังอยู่ใน A ใช่ไหมลูก แล้ว A มันมีถึงเท่าไหร่อ่ะ มันมีถึง9เองนะคะ ดังนั้นตัวที่เกินออกไปนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกนะคะ4อยู่ใน A ไหม 4 ไม่อยู่ใน A นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ตัดออกทำให้เหลือแค่ตัวเดียวที่อยู่ใน A ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คู่อันดับนะคะที่เกิดขึ้นก็คือมีคู่อันดับเดียวก็คือ3กับ9ที่เข้าเงื่อนไขลูก3กับ9นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เลยตอบแบบแจกแจงสมาชิกนะคะเป็น3และก็9นะคะคู่อันดับ3 9นั่นเองนะคะ อันนี้คือแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ทีนี้คุณครูลืมแบบบอกเงื่อนไขลูกแบบบอกเงื่อนไขเอาข้อแรกก่อนนะคะ แบบบอกเงื่อนไข อันดับแรกแบบบอกเงื่อนไขตามที่บอกคือกำหนดตัวแปรกับลูก x กับ y นะคะ ทีนี้ขอบเขตของมันเขาบอกมาแล้วก็คือ a cross b นะคะ a cross b โดยที่ a ต้องมากกว่า b ลูก a เราเปรียบเทียบ a เป็นตัวหน้าใช่ไหมลูก a ดังนั้นนะคะ ตัวหน้าของมันก็คือเปลี่ยนเป็น ตัวแปรก็คือ x นั่นเองนะคะ ตัวแปรเปลี่ยนเป็น x นะคะลูก เปลี่ยนเป็นตัวแปร x นะคะ ส่วน b ของเรานะคะ ก็เปลี่ยนเป็น y นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น y เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ a มากกว่า b ก็คือ x มากกว่า y นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่2นะคะ แบบบอกเงื่อนไขลูก กำหนดตัวแปรก่อน x y อยู่ใน ทีนี้ขอบเขตเป็น b cross a นะคะ โดยที่ b เป็นรากที่2ของ a นะคะ b เป็นรากที่2อ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวแปรลูก เปลี่ยน b a เป็นตัวแปรนะคะ b นะคะ เป็นตัวหน้าต้องเปลี่ยนเป็น x นะคะ a เป็นตัวหลังต้องเปลี่ยนเป็น y ลูก ก็จะได้เป็น x เป็นรากที่2นะคะ เป็นรากที่2ของ y นะคะ ถ้าสมมุติมันเปลี่ยนเป็นสมการแบบตัวนี้ไม่ได้ นักเรียนก็เขียนข้อความลงไปเลยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ผิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อนะคะ ตัวอย่างต่อ โอเค กำหนดนะคะ ให้นะคะเซต A เป็น 2 4 6 8 นะคะ B เป็น 4 8 12 16 นะคะ เขาให้เขียนแบบแจกแจงสมาชิกอย่างเดียวลูก ทีนี้เป็นแบบแจกแจงสมาชิกอย่างเดียว เอาข้อ 1 ก่อนนะคะ ข้อ 1 เขาให้เงื่อนไขมาว่าขอบเขตของมันต้องอยู่ใน b cross a นะคะ b cross a และก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือ x กำลัง2เท่ากับ y นะคะ x กำลัง2ต้องเท่ากับ y นะคะ ทีนี้มาลูก A นะคะ ข้อนี้ตัวหน้าเป็น a ใช่ไหมลูก แล้วก็คิดเป็น a นะคะ a เป็นตัวหน้าก็คือค่า x นั่นเองนะคะ แล้วถามว่า a มีอะไรบ้าง มี 2 4 6 8 นะคะ โอเค อันนี้คือค่า x ของเรานะคะ ทีนี้เราต้องการเอาค่า x ตัวนี้ไปหาค่า y ลูก หาค่า y ที่จับคู่ได้นะคะ ทีนี้เรายกสมการที่เขากำหนดให้มาเลยลูก เพื่อแทนค่า x หาค่า y นะคะ คุณครูสลับนิดนึง ตรงนี้มันจะเป็น b ใช่ไหมตัวหลังนะคะ b ก็คือค่า y y ของเราเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ก็คือเท่ากับ x กำลังสองนะคะ เท่ากับ x กำลังสองตามสมการตัวนี้ของเรานะคะ ตามสมการตัวนี้ของเรา ทีนี้แทนค่าลูก จะได้ตัวแรกนะคะ แทน x เป็น 2 จะได้2กำลังสองกลายเป็น 4 นะคะ ต่อไป y ตัวที่ 2 ลูก อ่ะ2กำลังสองเป็น 4 ใช่ไหมด้านบนนะคะ ทีนี้ 4 อยู่ใน b ไหม 4 อยู่ใน b ดังนั้นข้อนี้ใช้ได้นะคะ คู่อันดับอันแรกที่เกิดขึ้นก็คือ 2 4 นะคะ ต่อไปแทน x ตัวที่ 2 ลูก 4กำลังสองเท่ากับ 16 16 อยู่ใน b ไหมลูก อยู่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้ได้นะคะ เป็น 4 กับ 16 นะคะ ต่อไปแทนเป็น 6 ลูก y เท่ากับ 6กำลัง2นะลูก เป็น 36 36 อยู่ใน b ไหม ไม่อยู่นะคะ ดังนั้นใช้ไม่ได้ ต่อไป y เท่ากับ 8กำลัง2นะคะ 64 64 อยู่ใน b ไหม ไม่ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้ได้แค่ 2 อันนะคะ r ของเราจึงเขียนได้เป็น 2 4 เซตของคู่อันดับ 2 4 เซตของคู่อันดับ 4 แล้วก็ 16 นะคะ โอเค นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ลูก <coughs> ข้อที่ 2 นะคะ ขอบเขตเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น b cross b โดยที่ x เท่ากับ y ลูกนะคะ ทีนี้ x กับ y นะคะ จะอยู่ใน b หมดเลย เพราะว่ามันเป็น b cross b นะคะ b b b นะคะ ก็เป็น x แล้วก็ b ก็เป็น y ลูก b ก็เป็น y นะคะ ทีนี้เขาอยากได้ x เท่ากับ y นะคะคุณครูสลับนิดนึงเป็น y เท่ากับ x ก็ได้นะคะ เพื่อหา y นะคะ เพื่อหา y สลับนิดนึงเอา y ขึ้นก่อนนะคะ ทีนี้ x ของเราใน b มีอะไรบ้างลูก b ของเรามี 4 8 12 16 นะคะ ดังนั้นเขาอยากได้ y เท่ากับ x แล้วก็แทน x ลงไปเลยลูก y เท่ากับ x ก็คือ 4 y เท่ากับ x ก็คือ 8 y เท่ากับ x ก็คือ 12 y เท่ากับ x ก็คือ 16 อ่ะ ซึ่ง 4 8 12 16 อยู่ใน b หมดไหมลูก อยู่ใน B หมดไหม หมดนะคะ ดังนั้นข้อนี้เขียนคู่อันดับได้หมดเลยนะคะ ก็คือคู่อันดับ 4 4 คู่อันดับ 8 8 แล้วก็คู่อันดับ 12 12 และสุดท้ายเป็น 16 16 นะคะ 2 2 4 4 ไม่ใช่ 2 2 สิลูก 4 4 8 8 นะคะ ขอโทษ 4 4 8 8 12 12 แล้วก็ 16 16 นะคะ 16 16 โอเค นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อ 3 ที่คุณครูจะยกตัวอย่างลูกนะ ข้อสุดท้าย ข้อ 3 นะคะ ทีนี้เปลี่ยนขอบเขตใหม่เป็น b cross a นะคะ b cross a นะคะ โดยที่เงื่อนไขเป็น x เท่ากับ 2y นะคะ เอาตัวหน้าตั้ง ตัวหน้าเป็น b นะลูกนะ ตัวหน้าเป็น b แล้ว b เป็นตัวหน้าก็คือค่า x นั่นเองนะคะ b เป็นตัวหน้าก็คือค่า x นะคะ ทีนี้ x ของเรา b มีอะไรบ้างอะ่ะ มี 4 มี 8 มี 12 มี 16 ใช่ไหม ในเซต B นะคะ ทีนี้เอามาหาค่า y ลูก ย้ายข้างสมการนิดนึงนะคะ ให้เป็น y เท่ากับอะไรสักอย่าง คุณครูย้ายนะลูกนะจาก 2 นะคะ จาก 2 คูณอยู่กลายไปเป็น 2 หารนะคะ ก็ x ส่วน 2 นั่นเองนะคะ คุณครูแทนค่าแล้วนะ ตัวนี้ต้องอยู่ใน a นะลูกนะ ตัว y เพราะว่ามันเป็นตัวด้านหลังนะคะ y เท่ากับ x ส่วน 2 ลูก อ่ะ ทีนี้แทนค่านะคะ y จะได้ 4 ส่วน 2 เท่ากับ 2 นะคะ 2 ตัวนี้อยู่ใน a ไหม ย่อลงนิดนึง 2 อยู่ใน a ไหมลูก 2 อยู่ใน a นะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้ได้นะคะ เป็นคู่อันดับ 4 2 ต่อไปแทนค่า 8 ส่วน 2 หารกันออกมาได้ 4 4 อยู่ใน a ไหม 4 อยู่ใน a นะคะ ดังนั้น 8 กับ 4 ใช้ได้ ต่อไป 12 ส่วน 2 เท่ากับ 6 6 อยู่ใน a ไหมลูก 6 อยู่ใน a ดังนั้นใช้ได้ลูก เป็น 12 กับ 6 และสุดท้าย 16 y เท่ากับ 16 ส่วน 2 เท่ากับ 8 นะคะ 8 อยู่ใน a ไหมลูก อ่านดูนิดนึง 8 อยู่ใน a ไหม อยู่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ใช้ได้หมดเลย 16 กับ 8 นะคะ ข้อนี้ตอบ r นะคะ r เท่ากับ 4 2 8 4 12 6 นะคะ แล้วก็ 16 8 นะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะนึกว่าข้อสุดท้ายอ่ะเหลืออีกข้อหนึ่งนะคะ แถมให้นะคะ ทีนี้ข้อ 4 นะคะ เป็น A cross B ลูก A cross B นะคะ A cross B โดยที่กำหนดเงื่อนไขมาอีกก็คือ x เท่ากับ y ลบ2ส่วน3นะคะ เราเอาตัวหน้าตั้ง ตัวหน้าอยู่ใน A นะคะ ตัวหน้าอยู่ใน A ก็คือค่า x นั่นเองนะคะ ค่า x ของเราเป็นอะไรได้บ้าง a ของเรามี 2 4 6 8 ใช่ไหมลูกนะคะ ทีนี้ด้านหลังต้องเป็น b นะคะ ซึ่งก็คือค่า y ลูก ทีนี้ย้ายข้างนิดนึงนะคะ คุณครูย้ายข้างให้หา y ง่ายขึ้นนะคะ จาก 3 ย้ายไปเป็นคูณนะคะ หารอยู่ย้ายไปเป็นคูณ ลบ2ย้ายมาเป็นบวก2นะคะ เท่ากับ y นะคะ อันนี้ย้ายข้างนิดนึงนะคะ จะได้ y เท่ากับ 3x บวก2นะคะ ทีนี้เราก็แทนค่าลูกแล้วดูว่าตัวที่เกิดขึ้นมันอยู่ใน b ไหมนะคะ y เท่ากับ3คูณ2บวก2 3 2เป็น6 6บวก2เป็น8นะคะ8อยู่ใน b ไหมลูกเลื่อนขึ้นดูนิดนึง8อยู่ใน b ไหมอยู่นะคะ แสดงว่าใช้ได้ คู่อันดับนี้ใช้ได้เป็น2กับ8นะคะ ต่อไป4ลูก x เป็น4 3คูณ4เป็น12บวก2กลายเป็น14นะคะ14อยู่ใน b ไหมไม่อยู่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไป6ลูก3คูณ6บวก2 3 6 18บวก2เป็น20อันนี้ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ และสุดท้าย3คูณ8บวก2 24เป็น26นะคะ ข้อนี้ก็ไม่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นได้คู่อันดับเดียวลูกข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือคู่อันดับ2 8นั่นเองนะคะโอเคนะคะ มีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้ของการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ การเขียนแบบแจกแจงสมาชิก ซึ่งจะต้องดูว่าขอบเขตของเขาที่ให้มาคืออะไรนะคะ คุณครูใช้วิธีการยึดตัวหน้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็กลับสมการนิดหน่อยเพื่อให้หาค่า y ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็พิจารณาดูว่าค่า y ที่เกิดขึ้นมันอยู่ในเซตที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ